<laughs> ในที่สุดก็ได้เวลาแล้วสินะ ตัวระดับสีแดงอีกหนึ่งตัวของฉัน นั่นก็คือซุนงอคง ที่แค่เพียงทำการอัญเชิญอีกแค่สี่สิบเอ็ดครั้ง ก็จะได้มาแล้ว อุ้ยแต่ก่อนอื่น ลืมไปรับที่สุ่มกาชาฟรีประจำวัน <laughs> การสุ่มครั้งแรกจะมาเลยไหมเร็วโอ้โหมาหนึ่งทอง ซึ่งเป็นตัว ว้าว ไม่หลุด rate ด้วยมาตัวนี้โคตรจะแจ่มผีหลานผัวนั่นเองเหลียวก็ได้เวลาไปต่อรอบที่สองจงอัญเชิญสีแดงออกมาวิลมาแล้วนี่นี่นี่ตัวแดงตัวแดงมาแล้วตัวแดงซุนหงอคงท่องไว้ซุนหงอคงท่องไว้ซุนหงอคงสามสองหนึ่งไปโอ้โหได้ซุนหงอคงจริงๆด้วยแบบไม่หลุด rate ขุนพลแดงสุดหล่อเท่ซุนหงอคง ว้าว แล้วส่วนคุณผู้ชมที่เพิ่งเคยมาดูคลิปนี้เป็นครั้งแรกเกมนี้ก็จะมีชื่อว่า Monkey King Arena of Heroes เป็นเกมเกี่ยวกับตำนานไซอิ๋วที่มีตัวละครไซอิ๋วในเกมนี้มากมายแถมยังทำกราฟิกออกมาได้สวยสุดๆ <coughs> เอาเลยครับสวีดัสสวัสดีพี่น้องชาวไทยแล้วก็ที่อยากจะไปอัญเชิญพระไตรปิฎกกันทุกๆคนเลยนะฮะในวันนี้เราก็อยู่กันในเกมเดิม Monkey King Arena of Heroes นั่นเองและก็ก่อนที่คุณผู้ชมจะไปรับชมคลิปต่อนั้นก็อย่าลืมทำอะไรอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้กับช่องผมด้วยเอาละถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลย Let's go และในวันนี้ผมจะมาแนะนำระบบพลังเวทที่คุณผู้ชมเนี่ยจะสามารถปลดล็อกได้ก็ต่อเมื่อเลเวลสามสิบซึ่งคุณผู้ชมจะสามารถกดได้ตรงนี้เลยตรงที่บนขวาแล้วก็เลือกตรงพลังเวทและนี่ก็คือพลังเวททั้งหมดของเกมนี้ซึ่งบอกได้เลยนะคุณผู้ชมว่ามันมีเยอะมากๆแล้วพลังเวทคืออะไรล่ะพี่ไอ้เจ้าพลังเวทเนี่ยนะคุณผู้ชมมันเหมือนกับเป็น skill เสริมให้กับตัวละครของเราในเก่งยิ่งขึ้นเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างอย่างเช่นพลังเวทตัวนี้วีรบุรุษแผลงฤทธิ์แล้วคุณผู้ชมดูเอฟเฟกต์ของพลังเวทตัวนี้นะทุกครั้งก่อนปล่อย skill จะเพิ่ม damage ให้ตัวเอง สิบสองเปอร์เซ็นต์ซ้อนทับได้สูงสุดสองครั้งก็เท่ากับว่ามันจะเพิ่ม damage ทั้งหมดได้ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์เลยซึ่งถือว่าระบบนี้เนี่ยระบบพลังเวทเนี่ยเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับทีมเราเยอะมากๆแล้วพลังเวทเนี่ยหาจากไหนอะพี่การที่คุณผู้ชมจะได้พลังเวทหนึ่งอันมาเนี่ยคุณผู้ชมจะต้องทำการสุ่มตัวนั้นให้ได้ซะก่อนอย่างเช่นพลังเวทของซุนหงอคงที่คุณผู้ชมได้เห็นไปตอนต้นคลิปเนี่ยว่าผมได้สุ่มได้ซุนหงอคงใช่ไหมแต่ก่อนหน้านั้นนะผมมีซุนหงอคงอยู่แล้วหนึ่งตัวเมื่อเราสุ่มมาได้ปุ๊บคุณผู้ชมก็จะได้เศษซุนหงอคงมาใช่ไหมแล้วเมื่อเรามีเศษซุนหงอคงเนี่ยครบหนึ่งร้อยยี่สิบเท่านั้นยังไม่พอคุณผู้ชมจะต้องมีเศษชิ้นส่วนตัวส้มด้วยซึ่งต้องใช้เศษขุนพลตัวส้มเนี่ยสามร้อยยี่สิบเศษบวกกับเศษชิ้นส่วนของตัวละครพลังเวทนั้นๆแล้วเราก็จะสามารถใช้พลังเวทนั้นได้ว้าวมันช่างน่าอัศจรรย์เดี๋ยวระบบพลังเวทเนี่ยนะคุณผู้ชมมันก็สามารถที่จะอัปเกรดได้ด้วยแล้วซึ่งการอัปเกรดเนี่ยจะต้องใช้เศษพลังเวทของตัวนั้นๆอย่างเช่นอันนี้พลังเวทซัวเจ๋งก็ต้องใช้เศษซัวเจ๋งเราก็จะสามารถอัพเลเวลได้แบบนี้แล้วพลังเวทเราก็จะแกร่งกล้าขึ้นนั่นเองงั้นเดี๋ยวไปดูทีมศักดิ์สิทธิ์ทีมผมกันดีกว่าว่าผมเนี่ยเลือกใช้พลังเวทอะไรบ้างแต่ว่าก่อนอื่นก็ดูการจัดทีมไปก่อนละกันซึ่งตัวแรกก็คือเสี่ยวคงคงแน่นอนว่าตัวนี้เนี่ยมันแปลงร่างมาจากตัวหลักของเรานั่นเองแล้วคุณผู้ชมจะสามารถแปลงร่างตัวหลักเนี่ยให้เป็นเสี่ยวคงคงได้ก็ต้องรอประมาณเวลหกสิบกว่าๆผมก็จำไม่ได้แล้วว่าเวลหกสิบเท่าไหร่แต่ว่าหกสิบกว่าๆนั่นแหละตัวต่อไปก็จะเป็นพระเอกของเราก็คือซุนหงอคงแล้วถัดลงมาก็จะเป็นมังกรขาวน้อยซึ่งตัวนี้เนี่ยนับว่าเป็นตัวแท้งของทีมเราเลยก็ได้แล้วตัวตำแหน่งที่สี่ก็คือผีหลานผัวตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นกึ่ง damage แล้วก็กึ่ง debuff แล้วที่ขาดไม่ได้เลยก็คือพระทังสำจังก็เป็นตัว heal เหมือนกันส่วนตัวสุดท้ายนั่นก็คือซัวเจ๋งซึ่งตัวนี้เนี่ยก็ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่เอามาแท้งนั่นแหละโอเค การจัดทีมของผมก็จะเป็นแบบนี้งั้นเดี๋ยวเราไปดูพลังเวทกันเลยดีกว่าว่าผมเลือกใช้อะไรบ้างพลังเวทตัวแรกเลยนะคุณผู้ชมก็คือเจ้าเสี่ยวคงคงพลังเวทอันแรกเลยก็คือแม่น้ำลืนเลื่อมเอ๊ะลืมเลือมลืมเลือนแม่น้ำลืมเลือนก็คือมาจากตัวแม่น้ำลืมเลือนนั่นแหละก็คือพอมา turn แรกปุ๊บพลังโจมตีของเสี่ยวคงคงจะเพิ่มไป ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เป็นระยะเวลาสี่รอบแล้วจากนั้นทุกรอบก็จะค่อยๆลดลง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งแน่นอนว่าทีมศักดิ์สิทธิ์ของเราเนี่ยค่อนข้างที่จะเน้นเกมไวเน้นจบเร็วก็เลยใส่พลังเวทอันนี้เข้าไปแต่ว่าจริงๆทุกสายก็ใส่ได้นะเพราะว่ามันจะเพิ่มพลังโจมตีมาเยอะมากๆใน turn แรกอันต่อไปก็จะเป็นพลังเวทของเยเมิงซึ่งอันนี้เนี่ยก็ดีมากๆอีกแล้วหลังจากเราเนี่ยปล่อย skill มันจะเพิ่ม damage สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ ให้กับขุนพลเทพฝ่ายเราที่ลงมือตัวถัดไปแล้วซึ่งตัวที่ลงมือถัดไปต่อจากเสี่ยวคงคงก็คือซุนหงอคงพระเอกของเรานี่เองถ้ากับว่ามันจะ boost damage เพิ่มมาเยอะมากๆแต่ว่าก็แค่รอบเดียวนะแล้วก็ชิ้นสุดท้ายที่เพิ่งได้มาเมื่อตะกี้พลังเวทของซุนหงอคงซึ่งพลังเวทอันนี้เนี่ยการต่อสู้สองรอบแรกก็จะเพิ่ม damage ให้ตัวเอง สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เลี่ยง damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จะเห็นได้ว่าผมจะใส่ที่เป็นของเพิ่ม damage เน้นจบไวแล้วก็แถมพลังเวทที่ buff ให้ตัวต่อไปในออกแรงขึ้นด้วยแล้วก็มาดูพระเอกของเราซุนหงอคง ซึ่งซุนหงอคงเนี่ยนะคุณผู้ชมก็เป็นตัว damage ที่แรงมากๆแล้วของที่ผมใส่ให้ก็จะมีตามนี้ชิ้นแรกก็คือพลังเวทของเทพเอื้อหลางทุกครั้งก่อนปล่อย skill ultimate จะเพิ่ม damage ให้กับตน สิบสองเปอร์เซ็นต์ สามารถซ้อนทับได้สองครั้งก็เท่ากับว่าเพิ่ม ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ อันต่อไปก็จะเป็นพลังเวทของมังกรขาวน้อยซึ่งพลังเวทอันนี้เนี่ยหลังจากเราถูกโจมตีจะมีโอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ในการปล่อย ultimate โดยไม่ใช้โทษสามแม้แต่หนึ่งแต้มก็คือปล่อย ultimate ฟรีเลยหนึ่งครั้งเพียงแค่เราโดนโจมตีเท่านั้นเองแต่ว่า damage skill เสริมเนี่ยจะลดลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่ง skill นี้เนี่ยผมก้าวไปเวลสี่แล้วแล้วก็ต่อมาสุดท้ายพลังเวทของไท่ไปซึ่งพลังเวทตัวนี้เนี่ยจะทำให้เราตีติด critical แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าจะติด cri แค่รอบเดียวเท่านั้นแล้วก็ damage critical เริ่มต้นถูกเปลี่ยนไป หนึ่งร้อยสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็อย่างที่บอกว่าทีมศักดิ์สิทธิ์จะเป็นสายจบไวแต่ว่าถ้าเกม late เนี่ยก็สามารถสู้ได้เพราะว่าเราก็ยังมีพลังเวทของเทพเอื้อหลางอยู่และตัวที่สามก็จะเป็นผีหลานผัวซึ่งตัวนี้อย่างที่ผมบอกว่ามันจะเป็นกึ่ง damage แล้วก็กึ่ง debuff พลังเวทที่ผมใส่ก็คืออันนี้พลังเวทซัวเจ๋งทุกครั้งหลังโจมตีทั่วไปกับโจมตี combo มีโอกาส สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในการฟื้นฟูโจมตี combo ให้ตัวเองหนึ่งแต้มก็คือจะมีโอกาสโจมตีธรรมดาเนี่ยเพิ่มขึ้นไปอีกแล้วก็อันสุดท้ายพลังเวทของพระสังกระจายเมื่อผู้พกอยู่ในสนามเพิ่มเลี่ยง damage ให้กับขุนพลเทพโลกศักดิ์สิทธิ์ฝ่ายเรา สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งพลังเวทอันนี้เนี่ยนะคุณผู้ชมก็ค่อนข้างที่จะเฉพาะทีมเพราะว่ามันช่วยเพิ่มแค่ขุนพลเทพโลกศักดิ์สิทธิ์เท่านั้นแต่คุณผู้ชมไม่ต้องน้อยใจไปของสายอื่นก็มีเหมือนกันแบบนี้ไปดูตัวต่อไปกันเลยก็คือมังกรขาวน้อยซึ่งตัวนี้เนี่ยอย่างที่ผมบอกว่าผมจะเอามาแทงผมก็ได้ใส่เป็นอันนี้พลังเวทสิทธิ์พี่เยี่ยนก่อนเริ่มการต่อสู้เข้าสู่สถานะคืนเลือดต่อเนื่องสองรอบก็คือเมื่อเราเดโดโจมตีเสร็จปุ๊บเลือดเราก็จะเด้งมา หมื่นสี่พัน บวกกับ สองเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีแล้วก็อีกอันนึงผมเลือกที่จะใส่พลังเวทพระทางสำจังซึ่งเอฟเฟกต์ก็คือก่อนเริ่มรอบนำโจมตี combo ของตัวเองมาแปลงเป็นโทสะในจำนวนที่เท่ากันทุกครั้งที่แปลงโจมตี combo หนึ่งแต้มก็จะเพิ่มการโจมตีให้กับตัวเองเนี่ย สิบสองเปอร์เซ็นต์ ต่อเนื่องหนึ่งรอบตัวต่อไปก็คือซัวเจ๋งตัวที่เปรียบเสมือนตัวแท้งอีกหนึ่งตัวผมก็จะใส่เป็นพลังเวทของเสี่ยวคงคงหลังจาก skill โจมตีเสร็จปุ๊บก็จะสร้าง damage ทางอ้อมใส่เป้าหมายซึ่งมันก็ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะอันนี้ก็ยังว่านะของฟรีตั้งแต่แรกเกมแล้วก็มาตัวสุดท้ายพระทังซัมจั๋งซึ่งพระทังซัมจั๋งเนี่ยก็จะเป็นตัว heal ใช่ไหมผมก็ได้ทำการใส่พลังเวทของตือป้วยไก่ซึ่งเป็นพลังเวทเฉพาะทางของทีมโลกศักดิ์สิทธิ์อีกแล้วมันก็จะเพิ่ม damage ให้กับทุกตัวใน สิบเป เปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือว่าดีมากๆนะอันนี้ใครเล่นทีมศักดิ์สิทธิ์เนี่ยก็ควรจะมีไว้เลยเหลียวก้อนสุดท้ายพลังเวทขององค์หญิงนกยูงอันนี้เนี่ยก็ดีเหมือนกันใส่ให้ตัวฮิวของทุกตัวของทุกสายได้เลยซึ่งหลังจากตัวนี้เนี่ยปล่อย skill ขุนพลเทพฝ่ายเราทุกตัวจะมีโอกาสเสริมฟื้นฟูอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แถมยังต่อเนื่องตั้งสองรอบและแต่ละรอบเดี๋ยวจะทำงานสูงสุดหนึ่งครั้งก็คือเมื่อถึง turn ของตัวที่ติดฟื้นฟูใช่ไหมมันก็จะฟื้นฟู เอช พี ให้กับตัวนั้นเนี่ยเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีถือว่าดีอันนี้ถือว่าดีแล้วคุณผู้ชมเนี่ยใส่พลังเวทแบบไหนหรือถ้าใครมีอะไรจะพูดคุยก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยเดี๋ยวผมจะไปอ่านแล้วก็จะไปตอบแล้วก็จะไปกดหัวใจให้ด้วยโอเคงั้นเจอกันคลิปหน้าถ้ายังมีส่วนนี้ผมโปรเต้คงต้องลาทุกคนไปก่อนแล้วเจอกันเมื่อเราเจอกันไปละจุ๊บจุ๊บ